ได้แล้วโอ้โหได้ตัวแม่ด้วยเฮ้ยไปวะ ได้ตัวแม่ครับไปครับ แจ๋วไว้ล่ะ จะแจ๋วไว้แล้วรอบนี้7 รอบโอ้โหติดมาครับ3 แถว นี่ เอาเข้าไป เอาเข้าไปก็ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย แกมีกี่ร่างวะเนี่ย โอ้โห เซ็กซี่ชิบหายเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไหลๆนะไหลๆนะกิจกรรมยังมีเช่นเคยนะครับทุกคน ไปร่วมสนุกกันได้ครับผม นี่โอ้โหติดมา2 แถว เฮ้ยได้ตัวแม่ ถ้าเข้าตัวแม่เด็ดเลยนี่3 แถวละ แจ๋วๆเลยอย่างเงี้ย ชิลเลยครับชิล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  ไปต่อครับอีก2 รอบ เร็ว รอบนี้ติด ติดอะไรอ่ะ